สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่าง ตัวเดียวแล้วก็วิ่งล่าง2ตัวนะครับเอามาฝากกัน ให้พิจารณากันนะครับในงวดวันที่1ธันวาคม2564นะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นนะครับ2สูตร แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามไว้นะครับกดติดตามช่องไว้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งล่างนะครับ2สูตรนะครับ เรามาดูสูตร วิ่ง ล่าง2ตัวก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าสูตรเลขเด่นนะครับไม่ปักหลักนะครับ บางงวดก็ มาครบทั้ง2ตัวบางงวดก็จะมา1ตัวนะครับ ในสูตรนี้ก็จะมีผิดอยู่1งวดนะครับจากงวดแรกที่เริ่มเข้ามาคืองวดที่ออก17นะครับ อย่างงวดแรกนะครับ7บวก2เป็น9 9บวก2อีกเป็น11นะครับได้เลข1ได้เลข1ให้เพิ่มไป2แต้มนะครับหรือว่าบวก2คงที่นะครับ1บวก2ได้3นะครับได้1กับ3ผลรางวัลที่ออก17นะครับงวดนี้ตัวที่เข้ามาคือเลข1งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้2กับ4นะครับ ผลรางวัลที่ออก29ตัวที่เข้ามาคือเลข2งวดต่อมานะครับ1บวก7เป็น8 8บวก9เป็น17นะครับได้7กับ9ออก70ตัวที่เข้ามาคือเลข7นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก7เป็น14นะครับได้4กับ6ออก69ตัวที่เข้ามาคือเลข6นะครับ งวดนี้ผิดนะครับบวกกันได้7แล้วก็ได้9นะครับเพิ่ม2แต้มออก2 3นะครับผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมา0 5บวก0บวก2ได้7นะครับ7กับ9ออก7 9นะครับงวดนี้เข้ามาทั้ง2ตัว งวดต่อมา7บวก5เป็น12 12บวก7เป็น19นะครับได้9กับ1นะครับผลรางวัลที่ออก90ตัวที่เข้ามาคือ เลข9นะครับ งวดต่อมา3บวก5เป็น8บวก0ได้8นะครับ8เพิ่ม2เป็น10ได้8กับ0ผลรางวัลที่ออก83ตัวที่เข้ามาคือเลข8 7บวก1เป็น8 8บวก8เป็น16นะครับได้6กับ8ผลรางวัลที่ออก38นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8 7บวก2เป็น9บวก0เป็น9นะครับได้9กับ1นะครับเพิ่ม2เป็น11เอาตัวท้ายนะครับได้9กับ1ผลรางวัลที่ออก95ตัวที่เข้ามาคือเลข9นะครับ3บวก7เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับได้5กับ7นะครับผลรางวัลที่ออก57นะครับของงวดที่ผ่านมา เข้ามาทั้ง2ตัวนะครับงวดนี้ อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมาเข้ามา1 2 3 4 4งวดแล้วก็มาผิดนะครับงวดที่5หลังจากที่ผิดเข้ามา1 2 3 4 5 6นะครับ งวดนี้เรามาดูมาลุ้นกันนะครับว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11นะครับได้เลข1 1เพิ่ม2ได้เลข3นะครับ ได้1กับ3นะครับตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ ของงวดวันที่1ธันวานะครับ64นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เพิ่งจะลงเป็นงวดแรกนะครับงวดนี้ เรามาตามลุ้นกันว่าจะเดินต่อหรือเปล่า ตำแหน่งของสูตรนะครับ หลัก10บนบวกหลักหน่วยบน บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่งนะครับ มีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเข้ามา สูตรทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะครับ6งวดจะมีผิด1งวดนะครับเข้ามา5งวด งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก79นะครับ งวดแรกนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก3เป็น17ได้เลข7ผลรางวัลที่ออก79นะครับเลข7เข้ามาที่หลัก10งวดที่2นะครับ1บวก1ได้2บวก0บวก3ได้5ผลรางวัลที่ออก90นะครับผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับได้เลข8ผลรางวัลที่ออก83เลข8เข้ามาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก3เป็น23นะครับได้เลข3ผลรางวัลที่ออก38นะครับงวดนี้งวดที่ออก38หลัก10นะครับเข้ามาคือเลข3งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16 16บวก6อีกเป็น22 22บวก3เป็น25นะครับได้เลข5 5ตัวเดียวเพียวๆนะครับงวดนี้ออก95เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับเลข5 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับได้เลข5ผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ2ตัวล่างออก57เลข5นะครับเข้ามาที่ หลัก10นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมด6งวดผิด1งวด หลังจากที่ผิดก็เข้ามา4งวดนะครับ งวดนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับจะได้ตัวไหน3บวก3เป็น6 6บวก7เป็น13 13บวก3เป็น16นะครับได้เลข6 6ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่ในงวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะ มาหรือไม่จะเดินต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เอามาฝากกันนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันของสูตรนี้ก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักหมื่น บวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับเลข3คงที่6ตัวนี้จะมากับตัวไหนนะครับถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับ สูตร2ตัวเมื่อกี้นะครับ สูตร2ตัวได้1กับ3นะครับ สูตรนี้ได้6 จับคู่กันก็จะมี16นะครับ36หรือจะ13ไปกลับก็จะเป็น61 63ถ้าใน4คู่นี้นะครับถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับ มีคู่ไหนตรงแต้มรวม อันนี้คือสูตรแต้มรวมนะครับมีแต้ม3แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม9นะครับ5แต้มใน4คู่นี้นะครับคู่นี้นะครับก็จะเข้า7แต้มนะครับ6116นะครับ จะมาอีกหรือเปล่านะครับงวดที่แล้วออกแล้วครับ61ทั้งบนนะครับ หรือจะมาล่างนะครับหรือจะไม่มานะครับเราลองวิเคราะห์ดู คู่นี้ก็เข้าแต้มนะครับ เข้าแต้ม9นะครับทั้งหมดนี้เข้าแต้มนะครับ ก็ชอบคู่ไหนถูกใจตัวไหนก็ไปพิจารณาดูนะครับ6ตัวนี้จะมากับ1อีกหรือเปล่าหรือจะมากับ3นะครับหรือจะมากับ7นะครับ กับ7ที่จับคู่ให้หลายๆคู่หลายๆสูตรที่ ลงไปก็จะชนกันที่คู่76นะครับ7667นะครับ ถ้าสูตรนี้มานะครับสูตรนี้มา ก็จะเป็น4คู่นี้ไปกลับนะครับ ถ้าเก็บไม่มานะครับก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ เป็นการคาดคะเนจากสูตรที่เรามีนะครับ ส่วนผลรางวัลนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับเราไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง วิเคราะห์เองนะครับมีวิจารณญาณ ของแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับในการตัดสินใจนะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ลองพิจารณาดู ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายพบกันแบบไลฟ์สดนะครับกับชุดตัวเลข2ตัวบนนะครับที่จะมาฝากกัน อีก สูตรหนึ่งนะครับก็คอยติดตามนะครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายโมงนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ